ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืน วันนี้วันที่ 17 สิงหาคมนะก็เป็นช่วง กลางสัปดาห์ค่อนไปทางปลายนะเป็นวันพฤหัสเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเป็นคู่ใหญ่นะเป็นคู่ยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะก็เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับแชมป์ยูโรปาลีกนะก็เป็นทางแมนซิตี้เจอกับเซบีย่านะเล่นกันที่สนามกลางที่กรีซนะคู่นี้แมนซิตี้ต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งผมให้เลือกลองไปทางเซบีย่านะคู่นี้ก็เสมอกันไปใน 90 นาทีนะ1ประตูต่อ1นะก็กินเต็มกันไปสำหรับฟุตบอลเมื่อคืน ช่วงต่อเวลาพิเศษก็ทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องไปวัดกันที่จุดโทษเนาะแมนซิแม่นกว่านะยิงเข้าทั้ง 5 คนนะส่วนทางเซบีย่ายิงเข้าแค่ 4 คนก็แมนซิได้ไปอีกแชมป์หนึ่งแล้วนะตอนนี้แมนซิได้แชมป์แรกของฤดูกาลไปแล้วเนาะก็เป็นยูฟ่าซูเปอร์คัพเนาะถ้วยแรกที่เล่นก็คือคอมมูนิตี้ชิลด์นะไอ้นั่นแพ้อาร์เซนอลไปถ้วยนี้ก็ได้เป็นถ้วยแรกของแมนซิตี้ประเดิมในฤดูกาลนี้เนาะอ่ะมาถึงฟุตบอลของวันนี้บ้างฟุตบอลของวันนี้เป็นคิวของยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะ ผมเลือกคู่นี้มาเป็นคู่ระหว่างเก้งเจอกับโอลิมเปียกอสนะ1มาจากเบลเยียมอีกทีม1มาจากกรีซเนาะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเก้งนะสนามลูมินัสอารีนาเตะกันเวลาตีหนึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เก้งเจอกับโอลิมปิกอสนะคู่นี้เป็นเลกที่2นะเลกแรกเตะกันไปที่บ้านของโอลิมปิกอสเรียบร้อยแล้วเนาะโอลิมปิกอสเจ้าบ้านชนะไป 1-0 นะวันนี้เลกที่2มาเล่นกันที่บ้านของเก่งบ้างนะวันนี้อุณหภูมิที่บรัสเซลส์20 องศาก็ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปแล้วก็ไม่มีฝนด้วยนะบรรยากาศก็ถือว่าโอเคเลยมาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้เจอกันหนเดียวก็คืออาทิตย์ที่แล้วเนาะ ที่เล่นกันที่บ้านของโอลิมปิกอสก็เป็นโอลิมปิกอสเบียดเอาชนะไปได้1-0 คู่นี้ก็เจอกันแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเนาะมาดูฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของทั้ง2ทีมกันทั้งฝั่งเจ้าบ้านเก่งนัดล่าสุดนี้ชนะเซอร์เคิลบุ๊กมา1-0นะแต่ถ้าดู 6 แมตช์หลังสุดที่เล่นมาก็ชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้2ส่วนทางฝั่งโอลิมปิกอสนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะเก่งมาเนี่ยแหละนะก็ไม่ได้เจอใครเลยนะก็จากที่เล่นกับเก่งวันนั้นแล้วก็มาเจอกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะนัดล่าสุดก็ยังชนะ 1-0 อยู่นะฟอร์ม 6 แมตช์หลังสุดของโอลิมปิกอสก็ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะถือว่าฟอร์มเยี่ยมเลยนะโดยเฉพาะ 5 นัดหลังสุดนี่เสมอ 1 แล้วก็ชนะไปถึง 4 เลยสำหรับโอลิมปิกอสฟอร์มดีเลยนะส่วนเก่งก็เพิ่งมาฟื้นนัดที่แล้วนะหลังจากแพ้มา 2 นัดติดนะแพ้ยูเป็นแล้วก็แพ้โอลิมปิกอสมานะก็ นัดล่าสุดชนะด้วยกันทั้งคู่เนาะมาดูฟอร์มกันเป็นทีมเหย้าทีมเยือนหน่อย เก่งเวลาเล่นในบ้านฤดูกาลนี้เล่นไป 2 นัดแล้วก็เสมอ 1 นัดแล้วก็แพ้ 1 นัดนะเล่นในบ้านไม่ค่อยดีนะสำหรับเก่ง ส่วนทางฝั่งโอลิมปิกอสนี่ 2 นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนก็ชนะ PAOK ซาโลนิกาแล้วก็เสมอกับ AEK เอเธนนะ 6 แมตช์หลังสุดที่ออกไปเยือนนี่ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะสถิติการเป็นเกมเยือนของโอลิมปิกอสส่วนเก่งเล่นในบ้านยังไม่ดีนะ 2 นัดหลังสุดไม่ชนะเลย มาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกัน เก่ง 6 เกมยิงไป 8 เสีย 5 นะ ส่วนโอลิมปิกอสนี่ทางฟอร์เบตเก็บมาเยอะเลย 55 เกม ยิงไป 88 เสีย 51 ก็ 55 เกมนี่ก็เป็นตัวเลขที่พอไว้ใจได้นะ พอที่จะเอามาคิดได้ ก็คือตัวเลขค่อนข้างสูงนะ เกมรุกนี่ยิงได้ 1.6 ประตูต่อนัดเลย เกมรับก็เสียนัดละไม่ถึง 1 ประตูก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีเลย ส่วนของลาซิ่งเกงเก็บมา 6 เกมก็ยังเป็นตัวเลขที่ยังดูไม่ค่อยได้นะ โอลิมปิกอสนี่ตัวเลขสวยนะ ผมว่า 1.6 ประตูต่อนัดนี่กำลังดีเลยไม่มากไม่น้อยเกินไปเนาะอ่ะไปอัปเดตตัวผู้เล่นกัน เจ้าบ้านลาซิ่งเกง 4-2-3-1 นะโกเป็นวันเดอร์วูดนะกองหลัง 4 ตัวเป็นมูนยอสมิเคนซี่กูเอสตาและก็คายัมเบ้นะคู่กลางเป็นคอตตาล่าแล้วก็ โฮซอฟสกี้นะ ตัวลุก 3 ตัวเป็นเพนซิลเอลคานุสแล้วก็บนซูบานะข้างหน้าเป็นอโลโคดาเล่นะนี่คือของเก่งเนาะส่วนทางฝั่งโอลิมปิกอส 4-2-3-1 เหมือนกันนะโกเป็นพาชาลาคิสนะกองหลัง 4 ตัวเป็นโรดินี่นะแล้วก็เลสซอสแล้วก็ไฟเล่แล้วก็คูนี่นะคู่กลางเป็นไอบอล่ากับกามาล่านะทางตัวลุก 3 ตัวเป็นมาซูรัสคาวันโยฟาตูนิสแล้วก็ข้างหน้าเป็นเอลอาราบีนะ 4-2-3-1 เหมือนกันทั้งคู่เลยทางเก่งแล้วก็โอลิมปิกอสเดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้เปิดมาให้ทางเก่งเจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งลูกสกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกครึ่ง เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดไปดูกันว่า Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนในวันนี้ วันนี้ Soccer Sniper มองไปทางทีมเยือนโอลิมปิกอสนะโอลิมปิกอสได้เปรียบมาจากนัดแรกแล้วนอนเล่นในบ้านชนะไป1-0นะนัดนี้คงมาระวังเต็มที่ละสำหรับโอลิมปิกอสนะส่วนทางเจ้าบ้านนะลาซิ่งเก่งดูไม่ค่อยดีนะในเกมที่เล่นในบ้านนะ2นัดในฤดูกาลนี้เล่นในบ้านทั้ง2นัดยังไม่ชนะใครเลย ผมมองว่าโอกาสเสมอมีค่อนข้างสูงเลยสำหรับคู่นี้ตัวเลขของโอลิมปิกอสนะตัวเลขเกมรุกตัวเลขเกมรับก็ถือว่าพอใช้ได้นะออกนอกบ้านก็ไม่แย่นะ6แมตช์หลังสุดนี้ชนะ3นะผมเชื่อว่าโอลิมปิกอสเนี่ยน่าจะใช้มาตรฐานทีมระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนาะแต่ฤดูกาลนี้มันตกลงมาเป็นยูโรป้านะเพราะเพิ่งตกลงมาจากยูโรฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะสำหรับโอลิมปิกอสเนาะวันนี้ดูทีมมาตรฐานเหนือกว่าแล้วก็กุมความได้เปรียบจากนัดแรกมานะนัดนี้ก็คงเล่นโต้กลับอุดและโต้กลับเนาะน่าจะเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะสำหรับโอลิมปิกอสเนาะวันนี้ลาซิ่งเก่งที่เล่นในบ้านไม่ดีนะต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้เลือกลองไปทางโอลิมปิกอส สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะหรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปในช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง 3 แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ทั้ง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ